นะคะเชิบมา
เออ
เดี๋ยวก็รู้
โอ้
สองจ้า
หนึ่งสอง
เอาให้ติดนะ
เอา
หนึ่งโอเค
หนึ่งก็ดีค่ะขอยยังเสียวน้ำอยู่เดี๋ยวนี้ โว้
สอง
ว
สองจ้าหนึ่งสอง
จ้า
คิดพี่ข่อยไหมมันก็นะ ไปเอา
ลมมาลมมา ลมมา
เอาแม่ ป้า
ไม่ถึง
มาครับคืนมา
มาของเงาติไป โอ้
ไม่ได้จ้ะ
ยไปเบียดเขาโคโลอยู่ เอาไป
ตึง
สองจ้า
หนึ่งสองจ้าตึง
ล้มเอ้ยเจ้าอย่าพึ่งมาเด้อไป
หนึ่งจ้ะ
โอ้ขึ้นมาอยู่
ก็ยังดี
ขึ้นมาหาแต่หนึ่งนี่
โอ้
ไปเร็วเกิน
โอ้แห้งปวด โอ้โอ้โอ้
สอง
สองหนึ่งสองจ้าตึงตึง
ป้าจะเรียนเลยแต่สอง
จัด
ป้าดวันนี้ได้สามพุ่นอ่ะ
สาม
หนึ่งสองสามเฮ้ย สู้เต้
มาจ้ะ
ไปลงไปสาม
โอ
โอ้ยได้
เฮ้ย
้
อีหลี
หนึ่งสองสาม โอ้แต่ได้อีหลีมันนับแล้วอ้า
อ๋อได้
หนึ่งได้อยู่
หนึ่งค่ะ
หนึ่ง หนึ่งก็ดี
ไปจอดสาม
สาม
หนึ่งสองสามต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 ามโอ้สอง
สอง
สอง
โอ้
ก็ได้
ไปข้างโคโลอยู่สองได้อยู่
หนึ่งสองก็ดี
มาจ้ะ
ไป โอ้
ไม่ได้จ้ะไม่ติด
ว่ามันสิถอยกลับมาหาสองคือบ่มา
อันนี้อันนี้ไม่ถูกกาวนะ
บ่ถูกจ้ะ จ้ะ อันนี้ไม่ถูกเอาค่ะ
หลอดห่วงทั้งท้องยันพอเนาะโอ้บ่ไปหรอกอึ
อย่าเลี่ยน
โอ
ตับ
โอ้ส้องอย่าเลี่ยนสามยังไม่มีเลยนะข้ามหัวมาสาม
ทำไม
ตัง
ไม่ได้
ทำไมไม่ได้
ตังข้ามหัวข้ามหัวตังตังตังโอ้หนึ่ง
โอ้หนึ่ง
มาตีตะหนึ่ง โอ้ยบ่อยากไปสองไปสามนี่บ่
มา ยายแปร
โอ้ว่าที่ข้ามหัวเขาบ่
โอ้โอ้โอ้ตีสองโอ้ตี
ติดจ้าติด
ติดนะคะ
หนึ่ง ตีหนึ่ง
หนึ่งจ้า
เหมือนจะหลับแต่ก็กลับมาเซยโอ้โห
โอ้โอ้เพื่อจะกินสามอ่ะ
โอ้โอ้ขึ้นมาหาสองอ่ะ
สองค่ะ
สองก็ยังดีค่ะมาเด้อมาเด้อมาเด้อ
ปาดปัดปัดปัด ไปเด้อไปเด้อ
มาเด้อ
โอ
ไม่ได้จ้ะ
ขวดเอ้ย
้ยบ่มาดอก
หาไปลูกตาม โอ้ไม่ติดค่ะ
ไม่ติดนะเพราะว่ามันเหลือปิงป่องดันไว้
สามเนี่ยนะ
ไม่โดน
แห้งไป
ไม่ติดจ้ะ หมายติด ไม่เก็บจ้ะ
เรายังงงอยู่ว่าล่มสิตีไปให้เราบ่ทันนะ ไป เอา
โอ้ติดหนึ่ง
เอาสิว่าติดอยู่ติ
ติดแล้วนั่น
ติดจ้ะติด
ไป
โอ้ไปกินทางแปลกก่อนนะ
เอากินแน่
โอ้ยกินจังไหนจังกินจังสั่น
โอ้ไม่
เฮ้ย
โอ
แน่ไม่
เฮ้ยโอ้
้ยหนอ
แน่
มันมีช่องว่างอยู่ช่องหนึ่งของยายเลี่ยนนะข้ามไม้ได้
แมน
โอ้
โอ้
ยได้สองอยู่
สอง
สอง
ใครก็บ่ได้หนึ่งสอง
ยายเลี่ยนตามมาแล้วนะยายเลี่ยนตามมานะเอาให้ได้นะ ห่วยห่วย แม่นยัง <laughs> เฮ้ยเฮ้ย
โอ้ย จังยังกระโดดขึ้นมาหาเจ้าของ
มีสิทธิ์มีสิทธิ์ได้คิดถึงก็พอ
ไม่ได้จ้ะ
แตบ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 
หนึ่งจ้ะ
เฮ้อ โอ้
เอาเด้อไปเก็บเราเด้
ไปไปได้ก็ยังกลับขึ้นมาหาหนึ่งอยู่ติ
เนี่ยของแท้เนาะ
โอ้ย
เรียนเรียนเดี๋ยวนี้เราสิกินสามค่ะ
ไม่โดนจ้ะ
เบิดทิศ
เฮ้ยเฮ้ย
เบิดทิศ
อย่าเฝ้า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 อ้า
นานหนึ่งจ้าหนึ่ง
มันจะหลับไปแล้วนะ หากินน้ำร่มนี่ละบานเอาเอาเอา
เฮ้ย
โอ้อย่าแม่นได้กินสาม
โอ้อันนี้ไม่โดนนะไม่ไหลแล้วนะ
บ่ไหล
น่าจะไม่ไหล
ไม่แน่นาน
โอ้
หยุดบ่
ติดเสย
หนึ่งหนึ่ง
ติดเสยติ
เออ
ติดอีหลีเด้อ
ติดตัวนั้น
ติดแล้วจ้า
อืมติดแท้
หนึ่งจ้า
โอ้ได้เสย
ไปมันถึงเด้อลูกเดี๋ยวสองลูกนึงเด้อ
ไอ้สามมันจะถามพูดอ่ะ
อย่า โอ้โห
ขึ้น
โอ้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 
โอ้โหโอ้ ไม่แน่ไม่แน่โอ้ยโอ้ย
เฮ้ยเฮ้ย ไม่มีจ้ะ
โอ้ยลมมาสอ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ยใหญ่ ได้สอง
เออไปออก
สองค่ะ
โอ้
ทำแม่
ได้สองเออดีดีลมซอยขอบคุณ
แม่มันนี่
มา
นะลมนะ
ยายแปรเอาล่มซอยขึ้นยายเรียนดูยายแปร
ขอขอบคุณค่ะ ลมช่วยเอ้
โอ้
ยได้กินสามเบิดพอดี
จบเก
ปาดติดบัดเดียวเบิดเลย
ม มา ลุ้นรางวัลกันเลยจ้
โอ้
คนมันจะเฮง
า
เออ
คนมันจะเฮงทำยังไงมันก็เฮง
ลมมาสวยแล้ว
ยายแปรครั้งที่หนึ่งจ้ะ
มาลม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 เหาะลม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 เฮงเฮงวันนี้ให้เฮงนะเฮงนะปังด้วยเฮงด้วยปังด้วยมาบ่ ลมจ้าคันพัดก็ขอให้พัดลมหาลอยลมสองลอยห้าสิบบาทบ่เอายี่สิบบาทบ่เอา
ปาด
โอ้ ยายแปรแตกแล้วจ้
ได้ ปา
เตวเตวเดวเดวเด
า
ดหมันมานี่แม่
วเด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 วเต
เรียนหมัน
มา
ว
ยายเลี่ยนครั้งเดียว
บ่สอง
เรียน
จอด
สิมา
เรียน มื้อนี้บ่มีกล่องเชียร์เด้
ที่กองเชียร์เฮามา สอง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 
กองเชียร์กำลังไปเตรียมตัว เดวเดวเดวเปล่าบับปับปับปับสองสองหยัง
ได้สองสอง สองร้อยสองร้อย
เอาบ่แม่นสองเศร้าติ
สองร้อยสองร้อยสองร้อยต้องมาสองร้อยสองร้อยต้องมาสองร้อยต้องมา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 
ยี่สิบบ
ยี่สิบบาท
บ่แม่นสองเศร้าติ
าท
สองเจ้ามาเลย
อันเป็นจังไดก็ถ้ารีบมันถ้าเพื่อแพ้กระดอกกระเดียดให้เบิ่งเด้อกรรมการค่ะ
แมนก็ยังว่าอยากสวยหน่อยมันแดงเบิดหนาโลด
มือรุ่นอะสีที่โอเองู
ต้องไม่ได้ท่าด
มา สองร้อยมาจอดที่สองร้อยจอดจอดจอดโอ้
สอง บ่ จอดจอด
ย
โอเ
ก็ดีแล้ว
ยังไงก็ได้ห้าร้อยนะคะของแท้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 อ้าว
ค